อ่ะต่อไปนี้คือมารยาทในการโชว์การแสดงนะคะ แล้วก็ผู้ฟังนะคะผู้ฟังก็จะต้องประเมินด้วยนะ ช่วยกันประเมินการแสดงด้วย พร้อมหนึ่งอะไรยังไม่ทันอะไรเลยซื้อแล้วหนึ่งสองสาม
ฮัลโหลสวัสดีค่ะคุณ
ทำอะไรอ่ะ
คุณรู้ไหมคะว่าทำไมเวลานางแบบเวลาเดินแบบเขาไม่ค่อยๆยิ้มกันนะคะ
เอออันนี้ฉันก็ไม่ทราบเหมือนกันค่ะ
งั้นเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าทำไมนางแบบเขาไม่ยิ้มกันนะคะ
ไม่ทราบทำไมคุณไม่ยิ้มเหรอคะ
ก็หิวอ่ะ งั้นนี่เลยค่ะโยเกิร์ตดัชชี่ L-Carnitine ค่ะ ลองกินดูก่อนนะคะ โยเกิร์ตดัชชี่ L-Carnitine นะคะ มีส่วนผสมของ L-Carnitine และใยอาหารนะคะ มีส่วนช่วยในการย่อยอาหารนะคะ และที่สำคัญนะไม่อ้วนด้วยนะคะ นางแบบก็กินได้นะคะ รู้สึกไงบ้างคะ
อร่อยอ่ะ เออขอกลับไปดูแฟชั่นโชว์ต่อเลยนะคะ
เอามีอะไรเนี่ยถ่ายภาพนิ่งด้วยถ่ายภาพนิ่งด้วยถ่ายภาพนิ่งภาพหนึ่งด้วยไอ้ปีเนี่ย
แปมถ่ายอยู่ โทรศัพท์กูอยู่กับแปม
จากโฆษณาโยเกิร์ตดัชชี่นะคะข้อดีก็คือมีการนำเสนอที่น่าสนใจ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วนางแบบเขาจะไม่ค่อยกินอะไรกัน เพราะฉะนั้นโยเกิร์ตดัชชี่เนี่ยก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งในการที่ทำให้แบบนางแบบเนี่ยนะคะผอมไม่อ้วนนะคะ แล้วก็สามารถแบบสำหรับคนที่อยากลดความอ้วนเนี่ยก็สามารถกินได้ทุกคนกินได้ ส่วนข้อเสียนะคะก็มีแบบ มี เสนอเกินความเป็นจริง อาจทำให้ผู้ชมเกิดความเข้าใจผิดเนื่องจาก บางครั้งในการกินเนี่ย ถ้าคุณกินเยอะเกินไปเนี่ย คุณก็อ้วนได้นะคะ ไม่ใช่ว่าคุณคิดว่าคุณกินแค่แบบ สัก10ถ้วยแล้วก็เอ้ยเดี๋ยวฉันก็ผอมเหมือนนางแบบมันไม่ใช่นะคะ ก็ต้องค่อยๆกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ